พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณที่นี้โปรดฟังนโยบายของพรรคเราจะมุ่งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องทุกคนเราจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปี
พี่น้องแรงงานไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราจะส่งเสริมนโยบาย ปรับฐานเงินเดือนให้สูงกว่าเดิม เพิ่มค่าแรงเป็น สามร้อย บาทต่อวันค่ะ
แม่พรรคนี้ก็ดีจริงๆขึ้นค่าแรงเป็นสามร้อยอย่างนี้ชาวบ้านก็สบายมีกินมีใช้กันมากขึ้นนะสิ
สบายจริงเหรอพ่อ ค่าแรงขึ้น ข้าวของก็แพงตามไปด้วย ดูนี่สิ เงินร้อยบาท จ่ายค่ากับข้าวครั้งเดียวก็หมดแล้ว
ทำไมนะ ถึงไม่มีคนขับแท็กซี่ แม่ค้า หรือผู้นำคนงานได้เข้าไปเป็นสสบ้าง อยากได้อะไรจะได้เข้าไปพูดดังๆในสภา ให้คนพวกนี้มาคิดแทน จะไปเข้าใจลึกซึ้งได้ยังไงพ่อกับแม่ว่าไหมคะ
เออแกจะพูดจามีสาระมากขึ้นนะลูกคนที่มีอาชีพเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรับจ้างแรงงานนอกระบบทั้งประเทศเนี่ยหลายสิบล้านคนนี่ถ้าเขาคิดจะตั้งพรรคโอ้โหแล้วเลือกพรรคเดียวเข้าไปรับรองว่าได้สสเกินสามร้อยคนแน่นอนโอ้ยแล้วเป็นรัฐบาลฝ่ายเดียวไม่ต้องวุ่นวายเหมือนขณะนี้
พ่อรู้ได้ยังไงกับตัวเลขพวกเนี้ย
ลืมแล้วเหรอ ว่าพ่อมีอาชีพอะไรวิจัยการตลาดนะจ๊ะลูกถามมาสิประชากรกลุ่มไหนๆพ่อก็รู้หมดแหละว่ามีเท่าไหร่
ฟังฟังก็พูดเรื่องสวัสดิการกับคนรับจ้างทั่วไปหรือเปล่า แล้วค่ารักษาพยาบาลฟรีน่ะ ยังมีอยู่ไหม อันนี้แม่ชอบนะ ชีวิตคนยากคนจนจะได้ดีขึ้น
แต่หนูชอบอันนี้มากกว่าพ่อแม่ รถเมล์ฟรี ไฟฟ้าฟรี น้ำฟรี อินเทอร์เน็ตฟรี แถม Wi-Fi ฟรี ชอบของฟรี
<laughs> พ่อก็ชอบเหมือนกันค่าเทอมฟรีและที่สำคัญเลยนะบัตรเครดิตฟรีนี่พ่อชอบเป็นพิเศษเลยลูกเอ้ย
ดูพ่อรู้ครูนี้สิ พอพูดเรื่องของฟรีเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย ถ้าอะไรมันฟรีอย่างที่หาเสียงกันอยู่นี่นะ อีกไม่นานไปไหนก็ได้ยินแต่เสียงกาบกาบกาบ
ปล่อยมุกเหรอคะแม่ เกี่ยวอะไรกับเป็ดคะ
ก็เป็ดง่อยไงล่ะ เต็มบ้านเต็มเมืองแน่ อะไรอะไรก็ฟรีสักขนาดนี้ อ้าวพ่อเป็ด ลูกเป็ด กลับบ้านเธอดึกแล้ว แม่มีสอนแต่เช้า
กาบกาบ กาบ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 
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณ
กาบกาบกันไปเลย
นโยบายของพรรคเราจะมุ่งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องทุกคน